สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องหลักการวิเคราะห์การแสดงนาฏศิลป์และละคร ทำใบงานกันได้ไหมคะ แหม ไม่ยากใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องมารยาทในการชมการแสดงนะคะ จะเป็นอย่างไร ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
เรื่อง มารยาทในการชมการแสดง ข้อปฏิบัติในการเข้าชมการแสดง ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ข้อ หนึ่ง แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย
ข้อ สอง ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของหอประชุม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่ม เข้าไปภายในหอประชุม
ข้อ สาม ก่อนเข้าหอประชุม ควรให้เด็กเข้าห้องสุขาให้เรียบร้อย เข้าแถวตามลำดับ และช่วยกันรักษาความสะอาด
ข้อ สี่ รักษามารยาทอันพึงปฏิบัติในที่สาธารณะตลอดเวลาที่อยู่ในหอประชุมดังกล่าว ขออภัยเมื่อเดินแทรกท่านผู้อื่นที่นั่งอยู่ ปิดปากเมื่อไอหรือจาม
ข้อ ห้า นั่งชมการแสดงอย่างสุภาพ เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่รบกวนผู้ที่นั่งใกล้เคียง และไม่ลุกเดินไปยืนหน้าเวที
ข้อ หก ไม่ส่งเสียงรบกวนอันอาจก่อความรำคาญให้ผู้อื่น
ข้อ เจ็ด ช่วยกันรักษาความสะอาดในหอประชุม ไม่ทิ้งสิ่งของหรือเศษกระดาษใดๆไว้
ข้อ แปด ควรยืนตรงในขณะที่บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี และถวายความเคารพเมื่อจบเพลง
ข้อ เก้า ให้เกียรติผู้แสดงด้วยการปรบมือ เมื่อจบการแสดงหรือในระหว่างการแสดง ไม่ควรกระทำการใดๆ ที่เกินขอบเขตวัฒนธรรมอันดีงามของชาติไทย เพื่อมารยาทในการชมการแสดงที่ดี
เพื่อมารยาทในการชมการแสดงที่ดี
อย่าลืมปฏิบัติตามกันนะคะ
ดูคลิปกันจบแล้ว นักเรียนอย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ